ผนึกกำลังซิ่งครั้งสุดท้าย Fast สิบ ปิดตำนานแฟรนไชส์ Fast and Furious ความหวังหมู่บ้านกอบกู้ศรัทธาภาวนาอย่าซ้ำรอย เอฟ ไนน์ วันนี้แอดก็ขอรวบรวมนำเอาข่าวคราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ Fast X หรือ Fast and Furious สิบ มาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ทางวินดีเซลเองได้ออกมาโพสต์โลโก้ใหม่ชวนแปลกตาในชื่อ Fast X หรือตัว X ในภาษาโรมันก็คือเลข สิบ นั่นเองค่ะ โดยเขาโพสต์ใน Instagram ส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่น Day one ซึ่งก็เป็นการบ่งบอกว่าตัวหนังได้เริ่มเปิดกล้องถ่ายทำกันแล้วนั่นเองแน่นอนว่าด้วยความที่โลโก้เป็นตัว X เด่นสะดุดตา แถมยังมาในฟอนต์ตัวหนังสือที่คุ้นเคย และทำเอาหลายๆคนพานึกไปถึงหนัง X-Men ที่งานนี้โดนแซวกันยกใหญ่เลยค่ะ ว่าเฮียดอมโทเรโตจะกลายเป็นศาสตราจารย์ดอมเซเวียไปซะแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ ถ้านึกถึงอวกาศบวกกับตัว X บางก็นึกไปถึงหนังเจสัน X กันเลยก็ยังมี เอาเป็นว่าก็เป็นมุกแซวชวนฮากันไปนะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะ แต่ยังไง Fast and Furious ก็ยังเป็นอีกหนึ่งในแฟรนไชส์ลูกรัก ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงของ Universal Pictures โดยเคยทำรายได้ไปทั่วโลกอย่างมหาศาลถึง หกพันหกร้อย ล้านเหรียญ หรือว่าประมาณ สองแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาทกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าใน Fast สิบ ภาคสุดท้ายนี้จะถูกแบ่งเรื่องราวออกเป็น สอง part เพื่อตอนจบที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด โดย Fast สิบจุดหนึ่ง จะมีกำหนดฉายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม และภาคจบ สิบจุดสอง จะเข้าฉายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ เพราะนักแสดงครอบครัวทีมซิ่งเองก็เริ่มมีอายุอานามกันไม่ใช่น้อยแล้ว ต้องรีบกันหน่อยค่ะ ก็จะดูโรยราไม่สมกับบทบาทรัดเข็มขัดออกไปซิ่งบูระห่ำ ซึ่ง Fast สิบ ก็ยังคงได้จัสติน ลิน ที่เคยกำกับ The Fast and the Furious Tokyo Drift ในปี สองพันหก Fast and Furious ปี สองพันเก้า Fast Five สองพันสิบเอ็ด Fast and Furious หก ปี สองพันสิบสาม และ เอฟ ไนน์ The Fast Saga ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มากุมบังเหียนอีกครั้ง แต่ที่แน่ๆ กำกับดีไม่พอ ต้องมาลุ้นทีมเขียนบทกันด้วยนะคะ ว่าจะพาหนังไปถึงฝั่งฝัน หรือว่าตกม้าตายกันในภาคสุดท้ายนี้ ซึ่งสำหรับใจแอดเองแล้ว อย่าให้ซ้ำรอย เอฟ ไนน์ เป็นพอค่ะ ว่าแล้วก็ไปอัปเดตข่าวคราว Fast สิบ กันเลยว่ามีอะไรกันบ้างจัสติน ลิน ขอถอนตัวจากตำแหน่งผู้กำกับ Fast สิบ กลายเป็นข่าวคราวสะเทือนวงการ Fast and Furious ไปในทันที หลังจากที่เพิ่งเปิดกล้องถ่ายทำไปได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็เกิดเรื่องซะแล้ว เมื่อข่าวอัปเดตล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเพจหลักของหนังเรื่องนี้ได้ออกมาประกาศว่า จัสติน ลิน ได้ขอถอนตัวจากตำแหน่งผู้กำกับ Fast สิบ มีใจความว่าด้วยแรงสนับสนุนจาก Universal ผมได้ตัดสินใจอย่างยากลำบากกับการถอนตัวจากการเป็นผู้กำกับ Fast สิบ แต่ผมยังอยู่ในโปรเจกต์นี้ในฐานะผู้อำนวยการสร้าง ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมากับหนัง ห้า ภาคของผมนั้น เราต่างก็ได้เห็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยม ฉากสตันท์สุดระทึก และฉากขับรถไล่ล่าที่ดีที่สุด โดยส่วนตัวผมนั้น ในฐานะที่เป็นคนเชื้อสายเอเชียน กับการได้เข้ามามีส่วนผลักดันแฟรนไชส์ที่ทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์นั้นทำให้ผมภูมิใจอย่างยิ่งผมจะระลึกถึงคุณงามความดีของเหล่านักแสดงที่ยอดเยี่ยม ทีมงานและสตูดิโอที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนผมอย่างดีตลอดมา และขอบคุณที่อาแขนต้อนรับผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Fast แห่งนี้ และลินยังคงทำหน้าที่เป็นมือเขียนบทร่วมคู่กับแดนมาโซ ถึงแม้จะเป็นการโบกมือลากันด้วยดีของทั้งสองฝ่าย ซึ่งในรายงานเองได้บอกว่าลินถอนตัวเพราะความคิดสร้างสรรค์ที่แตกต่างกัน แน่นอนว่าการลาออกกระทันหันของลิน ส่งผลต่อกระบวนการถ่ายทำอย่างมาก ซึ่งการถ่ายทำในยูนิตหลักจะหยุดลงชั่วคราว ในช่วงที่กลุ่มผู้บริหารและผู้อำนวยการสร้างต้องเร่งหาผู้กำกับคนใหม่ มารับหน้าที่เป็นกรณีเร่งด่วน และตอนนี้ทีมก็มีตัวเลือกไว้แล้ว และอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา ในขณะที่กองถ่ายยูนิตที่สองยังคงเดินหน้าถ่ายทำต่อไป ซึ่งถ้ามาเดาๆกันนะคะ ว่าใครที่พอจะมีลุ้นได้รับไม้ต่อ ก็อาจจะเป็นวินดีเซลเองหรือเปล่า ที่จะมานั่งแท่นกำกับเอง เพราะที่ผ่านมาก็มีเปรยๆว่าตัวเขาเองค่อนข้างมีบทบาทหลังกล้องอย่างมาก จนอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการผิดใจกันกับดเวนจอห์นสันและจัสตินลิน ที่ขอโบกมือลาในครั้งนี้ โดยมีข่าวลือค่ะว่าเจมส์วานผู้กำกับภาพยนตร์เจ้าของผลงานอย่าง Fast and Furious เจ็ด กำลังถูกเล็งให้มารับเผือกร้อนชิ้นนี้ เพราะ Fast เจ็ด ที่พี่แกกำกับออกมาก็ทำได้ดี ชวนคนดูอินเอามากๆ กับฉากจบบอกลาไบรอัน โอคอนเนอร์และดอม ที่ขับรถแยกทางกัน จนกลายเป็นช็อตในตำนานเลยก็ว่าได้ ถึงกับมีคนบอกเอาไว้ว่า ภาพยนตร์ Fast and Furious สำหรับผม มันจบไปตั้งแต่ Fast เจ็ด แล้วเลยก็มี
เฮ้ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
Small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over. We gon' keep it. Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be there for the last ride.
อีกทั้งตัวหนัง Aquaman สอง ที่เจมส์วานได้กำกับนั้นก็ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่เจมส์วานคนเดียวนะคะ ที่ทาง Universal Studio ได้เล็งเอาไว้ เมื่อนักเขียนอาวุโสของสื่อดัง The Hollywood Reporter อย่าง Boris Kidd ได้ออกมาทวิตข้อความลงบน Twitter ส่วนตัว โดยมีการระบุว่าสตูดิโอกำลังพิจารณาชื่อของสองผู้กำกับภาพยนตร์ อย่างเดวิดลีชและเอฟแกรี่เกรย์อยู่ด้วยเช่นกัน กระบวนการค้นหาผู้กำกับภาพยนตร์คนใหม่ยังคงดำเนินต่อไป ชื่อของเดวิดลีชและเอฟแกรี่เกรย์ถูกหยิบยกมาพูดว่าจะมารับหน้าที่นี้แทน อย่างไรก็ตามเดวิดลีชเคยบอกไว้ว่า โปรเจกต์เรื่อง Fall Guy ภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยไรอันกลอสซิงจะเป็นผลงานเรื่องต่อไปของเขา ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างเดวิดลีชเคยร่วมงานกับแฟรนไชส์มาแล้วในผลงานสปินออฟอย่าง Fast and Furious Hobbs and Shaw ขณะที่ F. Gary Gray เคยร่วมซิ่งไปกับครอบครัวโทเรโตจากการกำกับภาพยนตร์เรื่อง The Fate of the Furious ยังคงต้องมาลุ้นกันนะคะว่าตัวหนัง Fast สิบนั้นจะเลื่อนกำหนดฉายไปอีกหรือไม่ จากผลของการถอนตัวของจัสตินลินในครั้งนี้ไบรอัน โอคอนเนอร์และหลุยส์เกียรติ comeback เริ่มด้วยข่าวคราวความน่ายินดีกับภาพถ่ายล่าสุดของเฮียวินดีเซล ที่กำลังโอบไหล่กับหนุ่มโคดี้วอลเกอร์เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นการบ่งบอกเป็นนัยๆว่าเขาอาจจะกลับมาแสดงเป็นพอล วอล์คเกอร์ในบทบาทของไบรอัน โอคอนเนอร์เพื่อร่วมปิดฉากแฟรนไชส์ Fast ด้วยเช่นกัน โดยสื่อนอกได้พูดถึงแนวโน้มการกลับมาของไบรอันในตอนจบของ เอฟ ไนน์ รวมถึงการใช้ ซี จี สร้างหน้าตัวละครไบรอันทับใบหน้าจริงของน้องชายของพอล วอล์คเกอร์ที่มาเล่นเป็นไบรอันแทนในหนัง Fast เจ็ด ในช่วงครึ่งเรื่องหลังเพราะพอลได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ หากจะนำเขากลับมาจริงๆ นอกจากนี้ถ้าใครได้ติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของ Tony jaa หรือว่าจาพนม ก็จะได้เห็นภาพที่พี่แกนำเอาหมวก Fast and Furious ขึ้นมาใส่ พร้อมกับชูนิ้วเป็นเลขหนึ่งในช่วงกำลังเปิดกล้อง Fast สิบพอดิบพอดี เหมือนกับจะบอกเป็นนัยๆว่าอาจจะกลับมาในบทบาทของหลุยส์ เกียรติ คู่ปรับของไบรอัน โอคอนเนอร์อีกครั้ง ซึ่งใน Fast เจ็ด เอง ในฉากที่เกียรติเสียทีโดนไบรอันเอาคืน ก็ไม่สามารถยืนยันอะไรได้เลยค่ะว่าตัวละครตัวนี้เสียชีวิตแล้วจริงๆ เพราะตั้งแต่ฮานรอดจากรถระเบิด อะไรๆก็ล้วนเป็นไปได้หมดตามใจสั่งจริงๆค่ะ
พาไป
โปรดิวเซอร์เผย Fast and Furious สิบ จะเป็นการย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น หลังจากพาครอบครัวเทเรโตออกไปซิ่งกันถึงบนอวกาศในภาพยนตร์ภาคล่าสุด คำถามสำคัญที่แฟนภาพยนตร์ทั่วโลกต่างตั้งคำถามนั่นก็คือ Fast and Furious สิบ จะสร้างสถานการณ์แอคชั่นอะไรที่จะทวีความใหญ่โตขึ้นไปได้อีกบ้าง แต่ดูเหมือนว่าโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์ชุดนี้จะมองต่างออกไปค่ะ เมื่อ Neil H. Moritz ผู้ที่อยู่เบื้องหลังแฟรนไชส์มาตั้งแต่ภาคแรก ซึ่งถ้ายังจำกันได้เขาคนนี้ก็คือ ชายที่ปรากฏตัวอยู่ในฉากที่ซิ่งอัดเฟอร์รารี่แข่งกับไบรอัน โอคอนเนอร์ในช่วงออกมา test รถซูบรากับดอมนั่นเอง
รถสวยดีนี่ ราคาเท่าไหร่เหรอ
นายไม่มีปัญญาซื้อกันแล้วกัน นี่มันเฟอร์รารี่เว้ย
เล่นมาเลย
โดยเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการพอดแคสต์อย่าง The Town with Matthew Belloni พร้อมกับเปิดเผยค่ะว่า ภาพยนตร์ภาคต่อไปจะมีสเกลเล็กลง และจะเป็นการย้อนสู่จุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์มากขึ้น บอกตามตรงเลยนะ ผมคิดว่าก้าวต่อไปของแฟรนไชส์เราจะเริ่มทำอะไรที่มันเล็กลงบ้างแล้วล่ะครับ และผมอยากจะพาเรื่องราวกลับไปยังจุดเริ่มต้นที่มันเริ่มต้นขึ้น มันเป็นทิศทางที่น่าสนใจ ผมอยากจะให้การเดินทางมาซิกแซกบ้าง ผมอยากทำอะไรที่มันแตกต่าง และผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้ชมในยุคนี้ต้องการครับ นับเป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองจากการเดินทางไปอวกาศเพื่อกอบกู้โลกในภาพยนตร์เรื่อง เอฟ ไนน์ The Fast Saga หรือกระทั่งการดัดแปลงพันธุกรรมมนุษย์ให้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งไซบอร์กในภาพยนตร์ภาคสปินออฟอย่าง Hobbs and Shaw มันห่างไกลจากจุดกำเนิดของครอบครัวนักซิ่งข้างถนน ที่มีการขโมยเครื่องเล่น ดี วี ดี เป็นภารกิจหลักในภาพยนตร์ภาคแรกอย่าง The Fast and Furious เหลือเกิน หนังชุดนี้ได้สร้างมา สิบ ภาคแล้วในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วขนาดของฉากแอคชั่นก็ขยายใหญ่มากขึ้น แต่หนังได้เล็งให้ทุกอย่างจบลงใน Fast and Furious สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะเป็นยังไงหลังจากนั้น มอริสเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เขาเหมือนอยากที่จะดูกันไปทีละภาค สร้างภาคหนึ่งให้ออกมาสุดยอดก่อน แล้วค่อยดูกันว่าภาคต่อไปจะเป็นยังไง วินดีเซลแก้บท Fast and Furious สิบ เพื่อให้มีอาโทเรโตมีส่วนร่วมกับภาพยนตร์ นักแสดงและโปรดิวเซอร์ของแฟรนไชส์อย่างวินดีเซลได้ออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุข้อความยาวเหยียดค่ะว่า แรกเริ่มเดิมทีนั้น ตัวละครอย่างมีอาโทเรโตจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับ Fast and Furious สิบ ก่อนที่ตัวละครนี้จะได้รับการเพิ่มเติมกลับเข้ามาในภายหลัง โดยเจ้าตัวเล่าว่าใช่แล้วครับ ความเห็นของพวกคุณนั้นสำคัญเสมอ ตอนที่บทภาพยนตร์ของ Fast สิบ มาถึงมือผม มันไม่มีมีอาโทเรโตอยู่ในนั้นครับ ซึ่งตัวละครนี้สำคัญกับความเป็นพี่น้องของดอมและไบรอันมากๆ ผมผิดหวังแบบสุดๆ แล้วผมก็ไม่เห็นทางเลยว่าผมจะไปต่อยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคงไม่ได้ทำภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious ต่อ หากไบรอันไม่ได้กลับมาในภาคที่สี่ผมคงไม่ต้องย้ำเตือนถึงคำร้องที่พวกคุณส่งถึงสตูดิโอให้นำตัวเลตตี้กลับมาในตอนจบของภาคที่ห้าด้วย และที่สำคัญนะครับ คุณไม่มีทางเชื่อหรอกว่าใครเป็นคนแก้ไขบทของมีอา ลูกสาวของผมเองครับ นางฟ้าของผมไปบอกกับผู้กำกับภาพยนตร์อย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าไม่มีมีอา ก็ไม่ต้องมี Fast สิบเรื่องที่น่าแปลกใจก็คือ ในวันแรกที่เธอลืมตาดูโลก ผมกำลังถ่ายทำอยู่กับจอร์ดาน่า คนที่รับบทเป็นมีอาโทเรโต และพอล วอล์คเกอร์ ที่รับบทไบรอัน โอคอนเนอร์ และผมก็บอกกับจอร์ดาน่าเป็นคนแรกเลย มันแปลกดีเหมือนกันนะครับ มันไม่มีวันไหนเลยครับ ที่ผมไม่อยากย้อนเวลากลับไป แล้วพูดคุยกับพอล เรื่องการเดินทางกลับ แอล เอ ในวันขอบคุณพระเจ้าในช่วงสุดสัปดาห์ภาพยนตร์ชุด Fast and Furious ทุกเรื่อง มันเป็นการสร้างเพื่อให้เกียรติกับพอล น้องชายของผมเสมอ ในโลกแห่งความเป็นจริง ผมเองก็ดูแลครอบครัวเขาอยู่เสมอครับ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง เขาก็เป็นครอบครัวของผมเหมือนกัน วันที่ลูกสาวของเขาเข้ามาขอให้ผมส่งตัวเธอในวันแต่งงาน ผมน้ำตาไหลทันที และผมก็ทำมันอย่างให้เกียรติและภูมิใจครับและตอนที่แม่ของเขาขอให้ผมนำไบรอันกลับมาขึ้นจออีกครั้ง ผมคงไม่ต้องบอกนะครับ ว่าผมจริงจังกับเรื่องนี้แค่ไหน Fast and Furious ไม่มีทางมาถึงจุดนี้ได้เลย หากปราศจากความรักและความเป็นพี่น้อง อันแน่นแฟ้นระหว่างดอมและไบรอัน ซึ่งก่อตัวขึ้นตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมพูดมากเกินไปแล้ว แต่ให้ตายเถอะ ชีวิตมันสั้นเหลือเกิน และความเห็นของพวกคุณมันก็โดนใจผมมาก ขอขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผม เชื่อมั่นในพวกเรา ผมจะไม่หยุดพัก จนกว่าผมจะทำให้พวกคุณ เขาและจักรวาลนี้ภาคภูมิใจได้ครับ ด้วยรักเสมอมา ภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious สิบ หรือว่า Fast X ก็ยังได้ทีมนักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตา อย่างวินดีเซล มิเชลโรดริเกส ไทลิสกิฟสัน ลูดาคริส นาตาเลีย เอมานูเอล และซุงคัง ก็กลับมากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมเสริมทัพนักแสดงหน้าใหม่ อย่างเจสันโมโมอา แดเนียลเมลชอร์ และบรีลาสัน รวมถึงอาจมีนักแสดงหน้าเก่าของแฟรนไชส์มาปรากฏตัวอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจสันสเตแทม ชาริสเทรอน จอห์นซีนา และเฮเลนเมเรนค่ะ อ่ะอ่ะดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปแวะกด subscribe ช่องให้แอดกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก้าวสู่แสน subscribe โล่เงินต้องมาแล้วจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ